ด้วยสภาวะภัยแล้งที่รุนแรงขึ้นทุกปี ส่งผลทำให้เกษตรกรชาวสวนลำไยในพื้นที่จังหวัดลำพูน ประสบปัญหาน้ำเพื่อการเกษตรไม่เพียงพอต่อความต้องการของต้นลำไย ในบางพื้นที่พบว่าต้นลำไยยืนต้นตาย ดังนั้นด้วยปัจจัยทางธรรมชาติ จึงเป็นปัญหาที่เกษตรกรควบคุมไม่ได้ หรือหากจะรอให้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อบริหารจัดการน้ำก็อาจต้องใช้เวลา และจากสภาพปัญหาดังกล่าว สภาเกษตรกรจังหวัดลำพูน ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พ.ศ. 2553 ได้กำหนดบทบาทให้สภาเกษตรกรจังหวัด ประสานและดำเนินงานระหว่างองค์กรเกษตรกร เกษตรกร สถาบันวิจัย สถาบันการศึกษา และหน่วยงานของรัฐ โดยสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูน ได้บูรณาการกับสถานีทดลองใช้น้ำชลประทานที่ 1 แม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยา กรมชลประทาน เพื่อศึกษาวิจัยถึงสาเหตุปัญหา และปัจจัยที่จะช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับเกษตรกรชาวสวนลำไย จึงได้มีแนวทางเพิ่มศักยภาพการให้น้ำแก่ต้นลำไย สร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องคุณสมบัติของดินและน้ำ โดยนำหลักการทางวิทยาศาสตร์มาปรับใช้ในสวนลำไย เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งในระยะยาวร่วมกัน โดยกิจกรรมมีด้วยกัน 2 ส่วนคือ 1. กิจกรรมอบรมให้ความรู้ความเข้าใจแก่สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูน และเกษตรกร โดยดำเนินการบรรยายโดยนายวรเดช ชินพงศ์ทิติวัฒน์ หัวหน้าสถานีทดลองใช้น้ำชลประทานที่ 1 แม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทีมงาน เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2563 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน 2. สาธิตการเก็บตัวอย่างดิน เพื่อนำไปวิเคราะห์คำนวณหาค่าการรักษาความชื้นในดิน ประเภทของดิน และคุณสมบัติของดิน โดยมีเกษตรกรเจ้าของสวนลำไย 4 ราย ได้แก่ นายประวิน ปฏิคำ นายสมาน พรหมชัย นายสมศักดิ์ ทิพวรรณ และนางวิไล ชัยบุตร เป็นสวนลำไยนำร่องที่สภาเกษตรกรจังหวัดลำพูน คัดเลือกให้เป็นกรณีศึกษาต้นแบบ ซึ่งหลักการก็คือ คำนวณหาว่าหลังจากที่ให้น้ำลำไยอย่างสมบูรณ์นั้น ดินใช้ระยะเวลากี่วัน เพื่อคายความชื้นจนเหลือ 50% ทั้งนี้เพื่อให้ทราบระยะเวลาที่เหมาะสมในการให้น้ำครั้งต่อไป วิธีการคือ 1. ให้เกษตรกรให้น้ำลำไยในวันที่ 1 อย่างเต็มที่ 2. หลังจากให้น้ำไปแล้ว 24 ชั่วโมง หรือ 1 วัน เจ้าหน้าที่ก็จะเก็บตัวอย่างในครั้งที่ 1 โดยเก็บบริเวณใต้ปลายทรงพุ่มลำไยที่ความลึกในช่วง 30 เซนติเมตร และช่วง 30-60 เซนติเมตร เพื่อนำไปหาค่าความชื้นและค่าต่างๆของดิน 3. ทำการเก็บตัวอย่างดินครั้งที่ 2 โดยให้ระยะห่างจากวันที่ 1 เป็นระยะเวลา 3 วัน และเก็บครั้งที่ 3 ที่ 4 จนกว่าค่าความชื้นของดินจะลดลงประมาณ 50% โดยการศึกษาวิจัยครั้งนี้ได้ลงพื้นที่เก็บตัวอย่างดินทั้งหมด 4 ครั้งสำหรับความรู้และวิธีการรวมทั้งการนำตัวอย่างดินไปวิเคราะห์ได้รับการสนับสนุนจากสถานีทดลองใช้น้ำชลประทานที่ 1 แม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักบริหารจัดการน้ำอุทกวิทยา กรมชลประทาน หลังจากที่ได้ผลการทดลอง นายวรเดช ชินพงษ์ทิติวัฒน์ หัวหน้าสถานีทดลองใช้น้ำชลประทานที่ 1 แม่แตง จังหวัดเชียงใหม่พร้อมทีมงาน ได้มานำเสนอผลวิเคราะห์ของเกษตรกรทั้ง 4 ราย ในการประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูนครั้งที่ 3 2563 เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2563 โดยมีรายละเอียดดังนี้ ผลการตรวจสอบดินของนายประวินปฏิคำพบว่าดินในสวนลำไยของนายประวินปฏิคำเป็นดินร่วนปนทราย ระบายน้ำได้ดี ไม่มีปัญหาดินเค็ม มีอินทรีย์วัตถุต่ำ มี pH เป็นกลาง มีฟอสฟอรัสสูงมาก และมีโพแทสเซียมต่ำ ดังนั้นจึงควรเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยโพแทสเซียม งดใส่ปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสสูง ซึ่งปุ๋ยที่แนะนำเช่น 25 7 7 หรือ 30.5 7.5 7.5 หรือ 13 13 21 สำหรับการให้น้ำลำไย เนื่องจากในแปลงเป็นดินร่วนปนทราย ดินระบายน้ำได้ดี จึงแนะนำให้น้ำทุกๆ 3 วันต่อครั้ง โดยให้น้ำต้นละประมาณ 900 ลิตร โดยเน้นให้ท่วมบริเวณปลายทรงพุ่ม คนที่ 2 นายสมานพรหมปัน จากการวิเคราะห์พบว่าดินในสวนลำไยของนายสมานพรหมปัน เป็นดินเหนียวระบายน้ำได้เล็กน้อย แต่อุ้มน้ำได้ดี ไม่มีปัญหาดินเค็ม มี pH เป็นกลาง มีอินทรีย์วัตถุเพียงพอ แต่ปริมาณฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูง จึงควรงดใส่ปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม ให้ใส่ปูนขาวหรือโดโลไมต์เล็กน้อย ปีละ 2 ครั้ง ซึ่งสูตรปุ๋ยที่แนะนำ เช่น 25 7 7 หรือ 30.5 7.5 7.5 สำหรับการให้น้ำต้นลำไย พบว่าที่ผ่านมายังให้น้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการของต้นลำไย โดยให้ปรับเปลี่ยนเป็นการให้น้ำต้นละประมาณ 1,400 ลิตร โดยเน้นให้น้ำท่วมบริเวณปลายทรงพุ่ม แต่เนื่องด้วยนายสมานมีการนำเศษใบไม้มาคลุมบริเวณปลายทรงพุ่ม ถือเป็นวัสดุคลุมดิน ทำให้ดินคงความชุ่มชื้น และอัตราการระเหยของน้ำลดลง จึงสามารถใส่น้ำทุกๆ 5-6 วันต่อครั้ง 3. นายสมศักดิ์ทิพวรรณ จากการวิเคราะห์พบว่าดินในสวนลำไยของนายสมศักดิ์ทิพวรรณเป็นดินเหนียว มีอัตราการรั่วซึมในดินช้า ไม่มีปัญหาเรื่องดินเค็ม ดินมีอินทรีย์วัตถุในเกณฑ์ปานกลาง ปริมาณฟอสฟอรัสสูง แต่ดินชั้นกลางที่ 60 เซนติเมตรมีปริมาณน้อย ปริมาณโพแทสเซียมสูงมาก คำแนะนำในการให้ปุ๋ยจึงควรเพิ่มอินทรีย์วัตถุปานกลาง ให้ปุ๋ยฟอสฟอรัสให้น้อยลงและงดใส่ปุ๋ยโพแทสเซียม ซึ่งปุ๋ยที่แนะนำเช่น 25 7 7 หรือ 30.5 7.5 7.5 สำหรับการให้น้ำลำไยควรให้น้ำทุกๆ 8-10 วันต่อครั้ง ครั้งละประมาณ 1,400 ลิตร โดยเน้นให้น้ำท่วมบริเวณปลายทรงพุ่ม คนที่ 4 นางวิไลชัยบุตร จากการวิเคราะห์พบว่าดินในสวนลำไยของนางวิไลชัยบุตรเป็นดินร่วนเหนียว เนื้อละเอียดกักเก็บน้ำได้ดี และพบว่าในดินมีตมปนอยู่ เนื่องจากเกษตรกรใช้น้ำจากน้ำปิงสูบขึ้นมาใช้ภายในสวน อีกทั้งพบว่าดินเป็นกรดเล็กน้อย มีอินทรีย์วัตถุต่ำ ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูงมาก คำแนะนำในการให้ปุ๋ยจึงควรเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ งดใส่ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม ซึ่งปุ๋ยที่แนะนำ เช่น 25 7 7 หรือ 30.5 7.5 7.5 สำหรับการให้น้ำลำไยควรให้น้ำทุกๆ 10-12 วันต่อครั้ง ต้นละประมาณ 1,200 ลิตร เน้นให้น้ำท่วมบริเวณปลายทรงพุ่ม
พ่อปลูกมาได้ 20 ปีแล้ว แต่ว่าไอ้เรื่องการดูแลนี่ก็ดูแลแบบพื้นบ้าน ไอ้เรื่องการใช้ปุ๋ยใช้อันนี้ก็ใช้แบบธรรมชาติ เพราะว่าเราไม่ได้รู้ไปคุณภาพของดิน หลังจากที่นำดินไปวิเคราะห์ดูแล้ว รู้คุณภาพของดินแล้ว ดินเราอุ้มน้ำได้นานประมาณกี่วันครับแล้วก็จาก 10 วันแล้วก็เปลี่ยนขึ้นเป็น 12 วันก็หนึ่งทำให้เราประหยัดค่าไฟด้วยประหยัดค่าใช้จ่ายลดปัญหาเรื่องของลำไยแตกด้วย แล้วก็การลดการค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยโอ้สำคัญมากๆ คือสำคัญหนึ่งคือทำให้เรารู้ว่าคุณภาพของดินเราเนี่ยไอ้ปุ๋ยที่เราจะนำมาใช้เนี่ยทุกครั้งเราใช้ไปตามพื้นบ้าน ราคามันก็แพงเราคิดว่าเราจะใช้สูตรนี้ให้ลำไยเราลูกโต แต่เราไม่รู้ว่าคุณภาพของดินเรานั้น มันมีอยู่แล้วไงแต่นี้เรารู้คุณภาพของดินแล้ว แล้วก็ซื้อปุ๋ยส่วนที่อัตราส่วนที่มันราคามันต่ำกว่า แต่มันมีคุณภาพ แต่ทุกครั้งเราใช้สูตรไอตัว900 กว่า1,000 กว่าเนี่ย เราจะมาสองลูก มันก็ไปปาไป2,000 กว่าแล้ว แต่ตอนนี้เราเอาแค่700 กว่าบาทกับ600 กว่าบาทมาผสมกัน แต่ละครั้งนั้นก็เราเสียแค่ พันประมาณ1,200 1,300มันไม่ถึง2,000แล้วประหยัดไปตั้งเยอะ
ดังนั้นการรับมือกับปัญหาภัยแล้ง การปรับตัวของเกษตรกรถือเป็นวิธีการที่รวดเร็วและได้ผลไวที่สุด ทั้งนี้ต้องเป็นวิธีการที่สอดคล้องกับพื้นที่ และเกิดประโยชน์กับเกษตรกรอย่างชัดเจน ประกอบกับการปรับทัศนคติในการให้น้ำลำไย วิธีการรักษาความชื้นในดิน รวมถึงการบริหารจัดการการใช้น้ำในสวนลำไยอย่างเป็นระบบ และช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตไปพร้อมกับการผลิตที่มีประสิทธิภาพสูงสุดอีกด้วย